เด็กจิ๋ววันนี้วันอะไร
วันแม่ค่ะ
Happy birthday
Birthday to you
Day to me Happy birthday
เลยมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เลยมาวันหนึ่งเพราะว่าทำเค้กไม่ทัน
อุ้ย ทำไมมันหน้าตาเหมือน
เอ้าหนูไม่รู้เขากำลังฮิตเทียนเป็นเค้กแบบว่า
คือ ทรงอิสระแล้วก็เป็นแบบเหมือน
เออรูปทรงอิสระ
homemade ไง
จริงเหรอ
ปะไปถ้าเราทำให้มันกลมดิกมันจะเหมือนของชาวบ้าน
จริงเหรอคะ
เอาเทียนหน่อยไหมคุณแม่มาแม่เหรอ
เค้กอะไรเค้กด้วยเหรอ
อืม
แล้ววันเกิดแม่ก็ต้องเป่าเทียนหน่อย
เบา
หุย ใครปักเทียนแบบเนี้ย
คือมันปักไม่ได้ปะมันเป็นช็อกโกแลตแข็งปักแล้วมันแตกเลยต้องปักตามที่เค้กที่มันมีรูอยู่แล้ว
มันแตก มันมีรูอยู่แล้ว
โอ้
ไม่งั้นเนี่ยมันแตกนี่
โห
อ่ะขอจุด
พิมพ์ พยายามปักมากเลยแล้วมันแตกหมดเลย
อันนี้ก็เป็นเทียนนะจิ๋วจุดไปได้เลย
จริงเหรอ
ไม่ได้พยายามเป็นพลาสติกแล้วไม่
อ้าวเหรอ นึกว่า
ป๋า
เอาป้าก็ไม่รู้
เป็นเทียน
ไม่ใช่ของแก อ่ะ ยังดีนี่เห็นแบบว่าหัวมันเลอะทันละ
จุดเร็วนะเดี๋ยวมัน
ว้ายแต่แล้ว
มันละลายแล้วเร็วๆเดี๋ยวอดกินเออแบบเอาชิโดชิเดะดีๆแล้วเดี๋ยวจะได้
อันนั้นดับไปเลย
อันไหน
ไปที่มือ Happy birthday to
Day to mom Happy
Happy birthday
birthday
birthday to
to me
you Happy birthday dear mommy กวาง Happy birthday to you
เย
เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
้อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
Happy birthday to you
Birthday to you ขอเป่าได้ไหม
อ่ะได้ เย้ เลอะเทียนหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่ออก
เลอะหมดเลย
อ่ะอันนี้เป็นเค้กที่น้องพิมพ์ชอบด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่มันเป็นนามะเค้ก
ร้านโบเค้กแต่ไม่น่าใช่ร้าน
ไม่ ถ้าร้านโบเค้กอ่ะเขาจะมีนามะนิดเดียวใช่ป่ะอยู่ตรงกลางแล้วเราต้องแย่งกัน
มันจะไม่เป็นอย่างนี้ มีประมาณ 3-4 ก้อนเอง
ใช่แต่เนี่ย
ไม่ถึง
เราทำนามะทั้งก้อนเลย
ช่วยเอาเทียนออกก่อนได้ไหม
จริง เอาเทียนออกก่อนเนี่ยที่มันอันเนี้ยเดี๋ยวที่มันเลอะเนี่ยเอาออกได้ลูก
เขาบอกเทียนกินได้
ใคร
ใน TikTok อะคะ
โดนหลอกแล้ว
ไม่หนูเคยเห็นแบบศิลปินกินเทียนจริงๆนะ โรเซ่แบล็คพิงค์เคยกินเทียน หรือใครสักคนหนึ่ง
ตลกแล้ว
คือมันมีเยอะมากอะมันแกะไม่หมดอะไม่เป็นไรหรอกมั้งตัดแล้ว
แตกหมดเลยเพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตแบบแข็ง
ใครอยากกินนะ
ไม่มี
ไม่มีขาย
ไม่มีใคร
ให้ทำเอาเองใช่ไหมคะ
แตกหมดเลย โอ้ย
ไม่ถ้าไอ้นี่ไงถ้าแม่ทำขายแม่ก็ทำเป็นเค้กกล่อง
อ๋อจะทำเป็นกล่องเป็นก้อนเป็นใส่ถ้วยมันจะได้เออใช่แล้วก็กินง่ายอุ้ยกว้าง
เพราะอะไร เพราะมันง่ายดี โอ้ยขอดูน้ำมันหน่อยสิ
โอ้ยตายแล้วนี่
ไหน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 
อันนี้เป็นเค้กช็อกข้างล่าง
อันนี้มีสว่างจะเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยเค้กที่อร่อยที่สุดของป๊าแม่
นามะ
อือหือ
ครีมช็อกโกแลต
ทั้งก้อน
ใช่ทั้งหมดนี่เป็นนามะเลย
อันนี้อาจจะเป็นแบบเค้กก้อนที่อร่อยที่สุดของแม่เรามาลองดูกัน
เดี๋ยวจริงเหรอ ไม่แต่ที่อร่อยอ่ะของแม่ก็มีหลายอย่างนะไอ้นี่อร่อยนะเคยทำสตรอเบอรี่ตอนวันเกิดหนูอ่ะ
มันมีความโบอะไรด้วยเหรอ
ใช่มี crumble ด้วย
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นไงคะ
มองเห็น เดี๋ยวชิมก่อนตัดแตกเละเทะมา
กินเหมือนที่ร้านเลย
กินเหมือนที่ร้านเลยเหรอนามะใช่ไหม เป็นไง ชอบไม่ชอบบอกตามตรงได้อร่อยปะอร่อยปะ อะไร คือนะ
อร่อยมาก
หน้าตาแย่นะ <laughs> เรียกว่าหน้าตาแย่เลยใช่ไหมแต่รสชาติดีใช่ไหมชิมเดี๋ยวขอกินให้มันแบบว่ามี
เต็มร้อยให้ร้านเลยไหม
เฮ้ยคือแบบอันนี้คือเค้กที่อร่อยที่สุดของป้ากับแม่แล้วอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยอร่อยกำลังจะบอกว่ามีอะไรเปรี้ยวๆเราใส่แยมส้มไปด้วย
เข้ามา
อ๋อหนูไม่ชอบยำส้มอ่ะ
เอาเหรอ
อ้าวแล้วหนูกินไปโดนไหม
หนูให้9พอ
โดนแยมส้ม
เฮ้ยตลกนะ
เมื่อกี้แม่กินไป
หนูก็ว่าแบบเปรี้ยวๆ
อะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
เอาส้มไม่เข้าเหรอ
หนูไม่ชอบยำส้มอ่ะ
บางคนที่ไม่ชอบแยมส้มอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอยู่ดีๆกินไปแล้วแบบ
เหรอ
ทำไมมันเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ตอนแรกหนูว่าช็อกโกแลตมันเปรี้ยว
ถ้าตอนแรกอร่อยมากเลยเนาะตอนแรกไม่โดนแยมส้ม
เออเฮ้ยแม่ไม่หยิบส้อมอะไรมาให้ปลาเมื่อไหร่เหรอ
อ๋อ
เออ
ให้กินด้วยกัน ให้กินด้วยกัน
ได้จิ๋วให้เก้าเองเหรอ
มันมีแยมส้มใช่ไหม
บรรยายก่อนความนามะเป็นไงบ้างนามะเรา
อืม คือไม่
เดี๋ยวเต็มปากใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกก่อนว่า ทีแรกอ่ะมันจะมีแค่ช็อกโกแลต crumble นามะ ครีมสดช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตเคลือบกำลังทำอยู่ปั๊บวิ่งไปหยิบซอสส้มมาบอกเราใส่ซอสส้มกันด้วยเหอะอะไรเงี้ย
ป้าเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตกับส้มที่หนูไม่ชอบเลย
เออใช่
อ๋อป้าลืมไปหนูไม่ชอบ
ลืมไปว่าหนูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใส่
แต่ป้าทำได้หนูไม่ชอบพริกไทยนะเลยไม่โรยให้
อืม
พริกไทย <laughs> พริกไทยใครจะโรยล่ะแล้วนามะเป็นไงตัวนามะ
อร่อยมากตัวนามะอร่อยมาก
อืม
คือปกติอ่ะเขาจะใส่แค่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมตรงกลางเค้ก
สามก้อน
แล้วแบบน้องพิมจะแย่งกินตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้คือไม่ต้องเลยเราใส่เห็นไหมหนาเท่านี้ทั้งก้อนเลย
แล้วตัว crumble อร่อยไหม
คำว่าอร่อยแต่มันน้อยไปนิดนึงนะ
อ๋อไม่หรอ
อยากเพิ่มเหรอ
อืม
เอาเหรอแม่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปด้วยซ้ำ
แล้วตัวครีมล่ะเป็นครีมเป็นไง
คุณมือมาก
ไม่เลี่ยนเลยนะครีม
กินไม่เยอะเลย
แต่มันมียำส้มนะคะครีมอ่ะ
โอ้
ใช่
โอ้ โอ
ห้าม
ว่า
เค
ขายห้ามใส่ยำส้ม
ได้ได้
จริงๆมันเราว่ามันอาจจะแบบโดดไปนิดนึงอ่ะ
แต่ตัวน้ำหมาอร่อยนะ
คือมัน งามอ่ะมันบางคนอาจจะคิดว่ามันแน่นหนาไปหน่อยแต่ของเรามันเป็นทำเป็น dark choc อร่อยแล้วก็ ถ้ากินพร้อมๆกันกับครีมด้วยนะ มันจะชื่นใจมากเลยอ่ะ
อืม
เค้กช็อกเราก็บางๆเองเนาะ
อืมดีมาก
ฮะ
ดีมาก
ดีมากเพราะว่าวันก่อนนะแม่เพิ่งฟังที่หนูพูดว่ากินเค้กช็อกที่ไหนนะแล้วหนูบอกว่าเค้กมันเยอะไปหนาใช่ไหม
อืม
นี่เราพยายามเอาบางๆ
เดี๋ยวหนูจะได้ไหมเวลาซื้อไอ้ร้านนู้นมากินอ่ะหนูกินแต่น้ำอ่ะแล้วเหลือตัวเค้กไว้
ใช่
อันนี้เป็นไงไม่สามารถทำได้เลยเพราะมันมีน้ำหมักทุกอนู
เพราะว่าเค้กมันมีน้อยแล้วน้ำหาเยอะ
อืม
นี่มาดูของขวัญวันเกิดดีกว่าที่ป้าซื้อให้แม่มา
อ้า ว
ป้าเขาบอกป้าเขาห่อป้าเขาเตรียมเอง
ใคร หือ
เขาซื้อมาจากเซ็นทรัลนี่เขาบอกว่าเดี๋ยว
แม่ซื้อเอง
ป้าซื้อสิ
เขาร่วมมันซื้อนั่นแหละ
เออร่วมกัน
ของขวัญเกิดให้ตัวเอง
ซื้อของขวัญ
เอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวนกมันเตะเจ็บวางดีๆเดี๋ยวนก
โอ้โห
ต้องตั้งด้วยใช่ไหมคือจะบอกว่าอะไรนะ ทำเค้กเองให้ตัวเองซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ให้ตัวเองเหรอ
ห่อด้วยตัวเอง
หนูคิดว่าเป็นอะไร
อืม
ไม่ใช่นกใครแน่นอน
ถ้าแม่ชอบเหรอกล่องจุ่มแน่นอนอ่ะ
เป็นไอ้นี่ใช่ไหมยกบล็อกเหนียวตัด
ลองเขย่าดู ลองเขย่าดู
ปีที่แล้วก็หนูกับป๊าเซอร์ไพรส์แม่ยกบอลเอลซ่าอันนา
ใช่ไหม
Frozen
อันนี้อะไร
เนียวตา
เหนียวตะ
ไข่
ไข่มันอยู่ในนี้มันก็ตายแล้ว
นี่ไงเรามีรูปนกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
มันก็ตายเหมือนกันพอดีสิมัน
ไคคือนกชนิดหนึ่งนะเผื่อคนไม่รู้จัก
เออไวท์บิลลี่ไคเป็นพันธุ์ที่แม่ชอบที่สุดเพราะว่า
ไวบิลลี่ไค เคยเลี้ยง
ใช่ความจริงแม่ไม่ได้ชอบพันธุ์นี้หรอกแต่แม่แค่เคยชอบนกตัวหนึ่งที่เราเคยเลี้ยงแต่มันเป็นพันธุ์นี้เฉย
ผูกพันกับตัวนี้ แล้วมันเสียไปแล้วเราก็คิดถึงมันเรานี่หมายถึงแม่
ๆต้อง หนูขอแกะได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ เอาเดี๋ยวช่วยเอานี้ออกไปก่อนเดี๋ยวเลอะ
ไม่เป็นไรแม่แกะดีกว่าของเราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอา
ไม่ให้หนูแกะได้
ไม่แกะแล้ว
ไม่เอาของของแม่ก็เหมือนของของหนูก็หนูอยากแกะแม่ก็ให้
อ่ะพูดแล้วนะของของแม่เป็นของของหนูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs>
แต่ว่าหนู
แต่ของของหนูไม่เหมือนของของแม่ใช่ไหม
ใช่
ไม่หนูมันจะไม่อยากได้มันเป็นของคนแก่
อืม
มันจะเลอะไหม
แม่เกาหลังเหรอ
อ่ะ
ไม่เข้าหลัง
นี่
ให้หนูทายจากน้ำหนักไหมกล่องสุ่มนั่นแหละ100%อ่ะ
อืม
คิดว่าเป็นตัวไหน
เดี๋ยวก็ยาวแรงมันแต่มันแตก
คิดว่าเป็นตัวอะไร
ห้ามเขย่าเลย
แตกด้วยเหรอ
แม่อยู่ไกลสีขาวข้างหลังนะ
แตกด้วยเหรอคะ
ไม่แกะอย่างนี้ก็ได้เลยเพราะเราห่อแบบแกะง่ายมาก
อ่ะไม่ได้ซื้อจากเซ็นทรัลเหรอ
อะ
พี่เขียนท่านเนี่ย
อะไร อะไร
อะไร
เปิดมาก็เจอเขียนว่าเจนนี่ เอาถุงที่อันเป็นของปลอมนั้นมาใส่
เอาเจอได้แค่เลยเหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอถูกอะไรเหรอ
เอาถุงที่ของปลอมที่มันส่งมาอันนั้นมาใส่
เอาตกใจนึกว่าซื้อแค่ให้หนูอีกแล้ว
ของขวัญแม่
เอ้ยมันมุกเก่าเราจะมาอะไรเล่า
เฮ้ยทำไมมีอีกอันหนึ่ง
เจลลี่แคท นี่
อะไรนี่คืออะไร
อะไรกับฮะถุงมัน
แม่ชอบเจอได้แคทด้วยเหรอ
ฮะนั่นน่ะสิ นี่ผ่านการตรวจจากศุลกากรเชียวนะ
ตุลกากรคืออะไร
อะไร
มันคืออะไรคะ
เลอะ
ของปลอม
ของจริง ของจริงแท้แน่นอน นี่ ส่งมา
Oh my god โอ้ยตัวนิ่มกว่าตัวนั้นเยอะนะเนี่ย
น้อง เห็นไหมขนแตกต่างนี่ขนไม่ใช่ขน <laughs> ส่งมาจาก Jellycat United Kingdom
ว้าย
แต่ว่า
นี่ ของจริง
UK
UK
อังกฤษ
ส่งมาจากอังกฤษ
เฮ้ยตายแล้วลูก
ของแท้แน่นอนนะเป็นไงแตกต่างจากตัวเรานะ
แม่ดูดีใจไหมจิ๋ว
นี่ของแม่นะ
อ้าว
แม่ก็ชอบเหมือนกัน
เอาแม่ก่อนหนูซื้อแม่ให้หนูรู้เลยแหม
<laughs> ให้หนูให้หนู
เอาอีกแล้วปีที่แล้วปาก็ซื้อเจแคทตัวแรกให้หนูปีนี้แม่ก็ให้
แล้วแม่บอกว่าเนี่ยเขาแม่ซื้อเป็น
มุกเดิมโถ
มันเป็นของปลอมใช่ป่ะแล้วแม่ส่งคืน Shopee เขาก็ให้คืนนะคืนเงินมาแล้วแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อตัวจริงให้พิมพ์แม่เห็นว่าค่าส่งบวกกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับซื้อที่
อืม
อ๋อเดี๋ยวคนดูงงไม่ได้ติดตามก็คือว่าก่อนหน้านี้
ไทย ซื้ออีแบบนี้
เคยซื้อมังกรนะ
แม่ ซื้อมาให้หนู
จาก
ชดใช้ความผิดอะไรสักอย่างอะ
Shopee
Shopee
แม่ซื้อมาให้หนูสรุปเป็นของปลอมอีก
มันปลอม
มันปลอม
แม่ก็เลยบอกให้เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็เลยได้มาแล้วตัว
ก็เลยซื้อจากอังกฤษ
ตัวเนี้ยจริง
แต่ตัวปลอมมันนั้นน่ะคืนตังค์ได้ Shopee เขาให้คืน
คืนตังได้ Shopee เขาคืนคือแม่เขียนไปบอกเขา1,300แม่บอกว่าเนี่ย
1,000 กว่าบาทใช่ไหม
นิ่มมาก
คนขายบอกของจริงนะแล้วแบบ มันเป็นของปลอมเขาก็เลยแบบให้คืนได้
ของปลอม1,300 ของจริงเท่าไหร่จิ๋ว
ให้ทายเท่าไหร่
2,500
3,000
อืมเห็นไหมใกล้เคียง
อ่ะให้
จริงๆ 2,900 แหละ
เด็กจิ๋วว่าความแตกต่างเป็นไงไหมคะ หนึ่ง
คือแบบขนนุ่มกว่าแล้วก็ดูดิมันจะมีแบบสีนวลนวลนะเห็นไหม
สอง
ใช่ไหมไออันที่เป็นของปลอมอ่ะ
อันที่แล้วว่าขนมันเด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 
ขนมันจะเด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 ฟูฟูฟู
อันนี้มันจะนวลนวลนวลไปเลยใช่ใช
มันจะกลมๆใช่ไหม แล้วตัวนั้นจะผอมมากดูตัวนี้ดิ
่ ใช่กลางๆอันนี้มันแบบกอดนุ่มมากก็ขนแบบนุ่มกว่าแบบ texture แตกต่างจริง
วันนั้นน่ะตกใจเลยอะไปคุยกันอะแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้ดากอนสีมัทฉะ แล้วแม่ก็ ฉันสั่งสีสกายไปแล้ว
แต่ แบบสตรอเบอรี่มาใช่ อ๋อไม่เป็นไร
จะมาอยากได้มัทฉะแต่พิมบอกว่าหนูอยากได้ทุกสี
ไม่คือหนูอยากได้ทุกสีไง
แม่มีเทคโนโลยีย้อมสีได้โอเค
คือหนูอยากเก็บให้ครบ
ตัวที่พิมอยากได้อะมันจะสีเขียวแล้วก็ตรงนี้สีแดง
ตรงนี้ชมพู
ชมพูเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่แต่มันสูเอาไป
มันคือสตรอเบอรี่มัทฉะ
เมืองไทยไม่มีค่ะลูก
แล้ว ต้องรอเขาผลิตใหม่ อันนี้เมืองไทยไม่มีนะเลยต้องสั่งจากอังกฤษ
หมายถึงณตอนนี้ไม่มี
ณตอนเนี้ยตามช็อปอะ
ต้องรออีกหลายเดือน
ทั้งกระต่ายทั้งมังกรไม่มี
หนูอยากได้ทุกสีเลยอ่ะแบบสีครีมด้วยสีแบบที่มันเป็นแบบมี glitter ด้วยสีชมพูด้วยอยากได้ทุกสีเลย
โถตุ๊กตาจิ๋วหนูเลี้ยงมังกรจริงเลยดีกว่าถ้างั้นนะ
ใจเย็นๆ
ว้ายหนูอยากเลี้ยงมากเลยนะแบบเที่ยวกุด อ่ะ
How to Train Your Dragon
ยิ่งหนูดู How to Train Your Dragon นะคะทุกคนแล้วแบบว่าเด็กอยากเลี้ยง
ร้องไห้
ร้องไห้แล้วก็แบบออกมารู้สึกแบบอยากเลี้ยง dragon จริงๆอ่ะ
นี่ไม่เก็บถุงไว้โชว์เหรอ
ไม่เนี่ยเอาหอมด้วยให้ลูกดูว่ามันเป็นของจริงเนี่ยส่งมาแล้วแม่
ของแท้อะ
แม่ต้องไปเอาที่ไปรษณีย์นะเขาไม่มาส่งที่บ้านนะเพราะว่าต้องไปจ่ายค่าภาษี
ไม่อะ จริงเหรอคะ โอ้
ด้วยเนี่ย
อ๋อเพราะว่ามันเป็นของนำเข้าเนาะ
ใช่แล้วนี่อันเนี้ยจริงๆเวลาของจริงเคยเห็นในรูปที่เขาขายป่ะเขาจะต้องมีกระดาษนี้พันที่อกน้องมาแต่วันนั้นแม่แกะแล้วมันขาด
ไม่เคย ไม่น่าหรอกตัวนี้ไม่เห็นมีเลย
อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งมีน้องคอมเมนต์ว่าถ้าเปิดตุ๊กตา Jellycat แล้วใส่ถุงผ้ามาคือปลอมแน่นอน
ไม่ใช่ ถ้าซื้อออนไลน์มันจะมีไงแต่ถ้าไปซื้อที่ช็อปไม่มี
อืม
อืม
นี่อ่ะนี่เห็นไหมนี่ เป็นบิลทางการจาก Jellycat
แต่ Jellycat ปลอมที่เราเคยซื้อถุงผ้าเหมือนเป๊ะเลยนะเหมือนของแท้เป๊ะเลยนะ
ใช่ถุงผ้าเหมือนเป๊ะเลยแต่เราก็ไม่ได้ไม่แน่ใจไม่ได้ดูละเอียดไม่รู้หรอก
แล้วก็ไม่ได้ไปดูลายนะไม่รู้หรอก แต่การก๊อปลายพวกนี้มันง่ายอยู่แล้วเนาะแค่แบบดูในออนไลน์ปริ้นได้เลยนะ
จริงถุงเอามาได้แต่ตัวไม่เหมือนอันนี้คือหน้าตาแตกต่างจากตัวนั้นเยอะมาก
อืม แล้วตัวใหญ่กว่าด้วยนะตัวยาวกว่าด้วยดูดิ
มันอ้วนกว่า
ตัวยาวกว่า
จริงเหรอ
ไม่แน่ใจ
ตอนนั้นน่ะตัวเล็กกว่านี้จริงๆหนูจำได้
มัน คือตัวนั้นนะแปะรูปไปปุ๊บมีแต่คนมาเมนว่า
ของปลอมแน่นอนค่ะพี่
ปลอมปลอมปลอมอันนี้พอได้มาปุ๊บแม่ถ่ายส่งไปให้น้องคนที่คุยกันอยู่อ่ะเขา
อ๋อ
คนที่มีเจลแคทพันตัวเหรอ
บอกว่า 100 ตัว <laughs> ก็บอกว่าเนี่ย ตัวเนี้ยแหละเลิศของแท้แน่นือนอะไรแบบ
อ ม
เห็นก่อนเด็กจิ๋วอีกเหรอ
นี้ ก็เอาไปให้เขาดูไงว่า ใช่ไหมจริงนะอะไรเงี้ย
ก็แม่ซื้อมาจากช็อปไม่แน่ใจเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
<laughs> ก็กลัว
จากช็อปเลยยังไม่แน่ใจ
ก็ให้เขาดูว่าเนี่ยใช่ใช่ไหม
จริงๆเราไปซื้อจาก TikTok Shop ทำไมมันก็มีเว็บใน Google อะในเว็บแบบ Jellycat ที่ UK จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โหมันค่าส่งค่า
ก็ใช่ไง เนี่ย
ใช่ก็รู้
ภาษี
โดนค่าส่งโดนค่าภาษี
แต่มันก็คุ้มค่ากับการที่เราต้องไปซื้อของปลอมไหมล่ะ
ของปลอมคืนได้ถ้าซื้อผ่าน
มันแบบ
Shopee นะ
ไม่ก็คือเราตอนนี้เขาบอกเลยว่าถ้าพวกในเว็บพวกเนี้ยเรามาเนี่ยยิ่งส่งมาจากจีนนะปลอมหมด
TikTok คืนไม่ได้
แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดไปถามเขาว่าจริงไหมเนี่ย
เขาก็จะบอกว่าจริง
<laughs> เขาไม่ต้องบอกจริงอยู่แล้วหนูก็งงแม่ถามทำไมใครเขาจะ
เขาต้องบอกว่าจริง
ไม่ก็จริงอะตอนนั้นที่เราซื้อพวกกระเป๋าอะที่เอามาเป็น
มาบอกว่าปลอม
prop ประกอบฉากอะก็จะถามว่า
ก็นะเขาจะบอกว่าก๊อปเกรดเอกระเป๋าแบรนด์เนมมันมีคนซื้อแบบก๊อปอยู่แล้วไง
ใช่ ก็นึกว่าเขาก็นึกว่าจะมีคนขายบอกอ๋อนี่ต้องเก็ตเอง
ไม่หรอก
เพราะแม่มองโลกในแง่ดีไง
เออแม่เขาก็โกหกอยู่แล้ว ดีใจมากรักป้ากับแม่นะคะ
แต่มุกนี้ไม่มีแล้วจีบพอกันทีพอไม่ต้องเลย
เนี่ยเมื่อกี้ลิงเล่าไม่จบก็คือบอกว่าเนี่ยวันเกิดป๊าซื้อ Jellycat ไอกระต่ายตัวสีเบจให้ใช่ไหม
ไม่ละปีที่แล้ววันเกิดอ๋อนั่นมันวันเกิดหนูวินนี่วันเกิดหนู
วัน วันเกิดป๊าซื้ออันนั้นแล้วพอวันเกิดแม่ก็บอกว่าเซอร์ไพรส์อะไรกันดีก็เลยบอกว่าเอ้ย
คือจะทำให้หนูเลยเหรอ
ซื้อมาให้เซอร์ไพรส์พิมพ์เสร็จแล้วป๊าก็บอกว่ามุกเดิมนะแม่แบบอะไรเงี้ยบอกว่าอ้าว
แต่หนูเดาไม่ได้เลยเพราะมันมุกเดิมไงหนูไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ
เหรอก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราอยากให้บ้างอะไรเงี้ยแล้วมันคนละตัวกันแต่แล้วลูกก็ยังชอบ
อืม
Jellycat อยู่ก็เลยแบบอะไรเงี้ย
นุ้ย2 ปีแล้วยังชอบอยู่เลยเห็นไหม
อ้าว งั้นเดี๋ยววันเกิดป๊าปีหน้าเอ้ยเนี่ยอีกเดือนหน้า
<laughs> เอาไหม
อะไรดี
Jellycat อีกตัวเหรอ
พอแล้ว
เอาอะไรมัทฉะเหรอหรืออะไร
ไม่คราวนี้เป็นแบบ
มังกรจริงฮะ
<laughs> มังกรจริงเลยเอามังกรจริงมาเลี้ยงเลย
มังกรจริงให้หนูเลี้ยงเขี้ยวกุดมาให้หนูเลี้ยง
อ๋อ แพะปิกมี่
โอ้โห
ไม่มีทางอ่ะ
ทะเลาะกับวินนี่เลยทีนี้
โอเคก็วันเกิดเนี่ยเมื่อวาน
อ่ะเป็นไงสุขใจไหม
ถูกใจไหม
แคมูลแม่ถามแคมูล
อ๋อ
อ๋อถูกใจลูกเขาดีใจ
วันเกิดแม่เดี๋ยวคนดูงงเลยตอนนี้งงเลยวันเกิด
ว่าวัน
วันเกิด
ใครแน่
เกิดใครวันเกิดแม่แม่ดีใจ
ใครเนี่ย เพื่อนหนูบอกว่าแบบเพื่อนหนูอิจฉามากแบบวันเกิดแบบพ่อแม่ทำไมหนูถึงได้ของอะไรอย่างนี้
อืม
นี่ไงก็เรารู้ว่าเขาอยากได้นี้แล้วก็เหมือนเป็นสิ่งที่แม่ให้เขาแล้วก็เขาจะไปกอดบนเตียงด้วยแม่รู้
ขอบคุณนะคะ ใช่แต่ว่าปีที่ป๊าให้อ่ะหนูร้องไห้เลยนะเพราะมันไม่ใช่แค่ให้ธรรมดาแต่ป๊าบอกว่าของขวัญวันเกิดของป๊าคือสิ่งที่แบบว่าป๊ากับแม่ต้องการที่สุดก็คือรอยยิ้มของลูกอะไรเงี้ย
โอ้โห
แล้วแบบเขียนทัชใจเวอร์หนูร้องไห้เลย
แม่เป็นคนเขียนเนี่ยถ้า
อืม
เออ
เกิดเขียนอีกมันซ้ำไม่ทัดใจแล้วไงก็เลยให้เลย
เออก็เลยให้เลย
<laughs> แล้วก็ทำเค้กด้วยเค้กเละๆเนี่ย
อร่อย
<laughs> อ่ะก็
เค้กอร่อยนะ
เค้ก
เค้กอร่อย
ถ้าใคร
อร่อย
มาก
อยากกินเดี๋ยวรอติดตามอาจจะทำขายเดี๋ยวแต่ตอนนี้ไม่ว่าง
น้ำหมาเค้ก
รอว่างๆอาจจะทำขาย
ตอนนี้ยิ่งงานยุ่งอยู่
เดี๋ยวขอบอกเลยทำขายเนี่ยคือเราไม่ได้หวังกำไรนะอยากให้น้องๆได้กินกันจริงๆ
เออเพราะว่าอร่อยจริงๆแล้วหน้าหมาแพงมากเราทำยาก
เพราะว่ามันทำยาก ทำยากแล้วแพงต้นทุนแพงมาก
มันมีหลายชั้นไงวันนี้แบบ
มากอ่ะ
อืม
ต้องทำอ่ะชั้นล่าง
แล้วดูช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้ต้องใช้ช็อกโกแลตเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ช็อกโกแลตแพง
เป็นหมื่นนะก้อนเนี้ยจริง
อุ้ย
นี่ก็เวอร์
ขนาดนั้นเลย
ๆเอาไม่
ไป
ไม่ถึงคือช็อกโกแลตแพงมากถ้าสายช็อกโกแลตนะมาหมุนให้ดู
ถึงเหรอ หอมจังเลยอะ
นี่เห็นไหมช็อกโกแลตจุกๆจ้า
อ่ะใคร ใครเห็นเค้กที่แบบว่าใส่นามะเยอะขนาดนี้นี่คือนามะนะ
ชั้นนี้นะจ๊ะชั้นนี้นะจ๊ะคือนามะ
เนี่ยเห็นปะ เออมีไหมมี
เยอะจริงๆนะ
เยอะ
ไหม
อันเนี้ย
จริง
อิ่มเลยอยากกินไปเสี้ยวเดียวอ่ะ
อิ่มเลย
อ่ะโอเค
อร่อยมาก
ลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
อายุ 52ถ้าเกิดมีคนถามอายุ 52แล้ว
อ่ะ อวยพร อวยพรวันเกิดแม่อายุ52 หน่อย
แล้ววันอวยไปรอบนึงแล้ววันนี้ออยอวยอีกรอบนึง
ขอให้แม่มีความสุขประสบความสำเร็จกับทุกธุรกิจที่ทำและอยากทำขอได้ของที่อยากได้ขอให้อายุยืนยาวมากๆไปจนกว่าหนูจะมีลูกมีเหลนมีโหลน
โอ้ไม่ต้องยาวมากเอาพอประมาณแม่ไม่อยากนอนติดเตียง อวยพรไม่ให้นอนติดเตียง
อ่ะขอให้แก่แล้วยังไม่ต้องนอนติดเตียง
ไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์
ขอให้แม่อายุ101
อืม
โอ้เอา80พอได้ป่ะ
ไม่เอา100
บ๊ายบาย
เอาป้าขอให้แม่ไม่ดิบนะ
แม่เลยนะ
ไม่ดิบ
สุกไง
สุขโอเค <laughs> บ๊ายบาย
<laughs> ไม่เอาไม่ดิบนะ